สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 3.2 กันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เรามาดู ส่วนประกอบของทรงกระบอกกันก่อนนะคะ ทรงกระบอก ทีนี้ทรงกระบอกมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ถ้าเราวาดเป็นรูปคลี่ออกมาเนาะมันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็มีวงกลม2วงปิดหัวท้ายตรงนี้ โอเคไหมคะ ปิดหัวท้ายเนาะแสดงว่าการหาพื้นที่ผิว การหาพื้นที่ผิวก็คือเอารูปที่1รูปที่2และรูปที่3บวกกันจะกลายเป็นพื้นที่ผิวนะคะ โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่ารูปที่1เนี่ยเป็นรูปวงกลม รูปวงกลม สูตรการหาพื้นที่วงกลมก็คือพาย r กำลังสอง สูตรการหาพื้นที่วงกลมเหมือนเดิมข้างล่างก็คือพาย r กำลังสอง ส่วนตรงกลางคืออะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณกับ ยาว ซึ่งด้านกว้างของรูปนี้จะกลายเป็นส่วนนี้ค่ะ ด้านกว้างเนาะ ด้านกว้างคือส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นด้านกว้างก็คือส่วนอะไรนั่นเอง ส่วนสูงของทรงกระบอกนั่นเองนะคะ แล้วด้านยาวล่ะ ด้านยาวคืออะไร ด้านยาวคือตรงนี้นะคะ ด้านยาวเวลาเราเอารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาม้วนนะคะ มันจะกลายเป็นส่วนไหนคะ เส้นรอบวงเนาะ ดังนั้นเส้นรอบวงของรูปวงกลมหาได้จาก2 พาย r โอเคไหมคะ ดังนั้นพื้นที่ผิวของทรงกระบอก เราจะหาได้จาก2 พาย r กำลังสองก็คือมีพาย r กำลังสอง 2อันก็คูณ2นะคะ บวกกับกว้างคูณยาวก็คือ2 พาย r h โอเคไหมคะจำไว้ดีๆนะคะ สูตรนี้คือการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกเนาะ2 พาย r กำลังสองบวก2 พาย r h ต่อไปเราจะไปเริ่มที่แบบฝึกหัดข้อที่1กันเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่1นะคะ จากโจทย์เนี่ยโจทย์มันยาวมากเลย ดูตามในหนังสือตามไปด้วยก็ได้นะคะ โจทย์บอกว่าสวนสนุกแห่งหนึ่งมีสไลเดอร์ สมมุติว่าพี่วาดสไลเดอร์แบบย่อๆมาให้เนาะ มีพื้นที่หน้าตัดเป็นรูปวงกลม รัศมีภายนอก รัศมีภายนอกก็คือส่วนนี้ โอเคไหมคะ รัศมีภายนอกก็คือ จากจุดศูนย์กลางถึงเส้นข้างนอกเลยนะคะ เส้นรอบวงข้างนอกเลย 1.2 เมตร ตรงนี้นะ 1.2 เมตร 1.2 เมตร ระยะทางการสไลเดอร์ของเขาเนี่ย มีระยะทางทั้งหมด 1 กิโลเมตร ความยาวตรงนี้ค่ะ คือ 1 กิโลเมตร ซึ่ง 1 กิโลเมตรคืออะไร ก็คือ 1,000 เมตร เห็นไหมคะ 1 กิโลเมตรก็คือ 1,000 เมตร โจทย์ถามให้หาพื้นที่ที่ต้องทาสี พื้นที่ทาสี เห็นไหมคะพื้นที่ทาสีของสไลเดอร์เพราะฉะนั้นการจะทาสี รวม หน้ากับหลังไหมคะรวมปิดหัวท้ายไหมไม่รวมนะตรงนี้ไม่รวมนะคะตรงนี้ไม่รวมนะ โอเคปะถ้าวาดเป็นรูปคลี่อ่ะพี่วาดเป็นรูปคลี่ให้นะ ส่วนเนี้ย ส่วนที่เป็นวงกลมเนี่ยไม่เอา เอาเฉพาะส่วนตรงนี้โอเคไหมคะ เอาเฉพาะด้านข้างเพราะฉะนั้นสูตรก่อนหน้าที่พี่พูดถึงเมื่อกี้คือ2 พาย r กำลัง2บวก2 พาย r h ส่วนไหนที่ไม่ใช้คะส่วน2 พาย r กำลัง2เราไม่เอาโอเคไหมเพราะฉะนั้นพื้นที่ทาสี พื้นที่ทาสีจริงๆต้องใช้แค่2 พาย r h นะคะใช้แค่2 พาย r h เราแทนค่าลงไปในสูตรเลยค่ะซึ่งโจทย์บอกว่าให้ใช้ค่าพายเท่ากับ 3.14 ดูด้วยนะว่าเขากำหนดค่าพายมาให้ไหมถ้ากำหนดค่าพายมาให้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะคะค่าพายโจทย์ให้มาคือ 3.14 r คืออะไรโจทย์ก็ให้มาว่า 1.2 h คือความสูงหรือความยาวของสไลเดอร์นั่นเองคือ 1,000 ไปหากันค่ะ2คูณ 3.14 ได้ 6 2 8 อย่าเพิ่งใส่จุดเนาะคูณไปก่อนแล้วก็คูณกับ 12 16ทด1 2 2 4 เป็น 5 6 2 12 เติม 0 8 2 6 บวกกัน 6 3ทด1 5 7 7 5 3 6 ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทศนิยม 3 ตำแหน่งคูณกับพัน 1,000 ถ้าเจอ 3 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งหายไปเลยนะคะ เพราะนั้นตอบ 7,536 ตาราง เมตร เพราะฉะนั้นข้อ 1 ตอบ 7,536 ตารางเมตรค่ะ เอาต่อไปเรามาทำโจทย์ข้อ 2 กันค่ะ โจทย์ข้อ 2พี่วาดรูปออกมาแบบนี้นะ โจทย์บอกว่าหลังคาผ้าใบเต็นท์เนี่ยคลุมพื้นดินกว้าง 5 นะคะ ยาว 10 ต้องใช้ผ้าใบในการทำหลังคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการทำหลังคาต้องใช้แค่ส่วนโค้งตัวนี้ไม่มีปิดหัวท้าย โอเคไหมคะ ไม่มีปิดหัวท้ายนะ ใช้แค่ส่วนนี้ ส่วนด้านข้างตรงนี้ นะคะ จากสูตร2 พาย r กำลัง2บวก2 พาย r h เหมือนเดิมตรงนี้เอาไหม ไม่เอานะคะ ไม่ได้ปิดหัวท้าย ใช้แค่2 พาย r h เนาะ2 พาย r h ตรงนี้มันคือของทรงกระบอก แต่อันนี้มันแค่ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวน้องๆต้องหาร2ก่อนนะคะ ต้องหาร2ก่อนนะ ตัดเลย2ตัด2เอาปากกาไม่ออกแล้ว2ตัด2ก็จะเหลือสูตรแค่อะไรคะ เหลือแค่พาย r h คือส่วนที่ทำหลังคา ส่วนทำหลังคาก็จะเหลือแค่พาย RH แทนค่าลงไปเลยค่ะ โจทย์ให้มาไหมว่าใช้พายเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ได้บอก เรากำหนดเองได้ เราจะใช้ 3.14 หรือจะใช้ 22 ส่วน 7 ก็ได้แล้วแต่เรานะคะพี่ใช้ 3.14 คูณ R R คือรัศมี รัศมีได้มาจากอะไรคะ รัศมีได้มาจากครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง ทีนี้เส้นผ่าศูนย์กลางของเรามัน 5 แสดงว่าต้องหาร 2 ก่อน ได้ 2.5 เมตร รัศมีของเราใช้ 2.5 นะคะ h คือส่วนสูง ส่วนสูงคือ 10 โอเคค่ะ คูณเลย 3 1 4 คูณ 25 3 1 4 คูณ 25 5 4 20 7 15 0 8 2 6 รวมเป็น 5 1 8 6 บวก 1 เป็น 7 ได้ 7850 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 2 3 3 ตำแหน่ง 1 2 3 เติมจุด ก็จะได้ 7.85 คูณ 10 คูณ 10 แสดงว่าทศนิยมจะถอยหลัง 1 ตำแหน่งก็คือ 78.5 เห็นไหมคะ หน่วยเป็นพื้นที่ พื้นที่คือหน่วยเป็นตารางเมตร โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ตอบ 78.5 ตารางเมตรค่ะ ต่อไปมาดูข้อ 3 กันค่ะ ข้อ 3 โจทย์ยาวหน่อยนะคะ เราต้องค่อยๆคิดเนาะว่ารูปมันเป็นแบบไหน โจทย์บอกว่ากล้องสลับลายเป็นกระจกเงา 3 แผ่น กระจกเงา สมมติรูปนี้นะคะ กระจกเงา 3 แผ่น ยาวแผ่นละ 15 อันนี้คือความยาวของกระจกคือ 15 มาประกบกันเป็นปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสามเหลี่ยมคืออะไรคะ ปริซึมสามเหลี่ยม เป็นรูปนี้นะ ปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสามเหลี่ยมคือแบบนี้ ก็คือเอากระจก 3 แผ่น มาต่อกัน 3 ด้าน กลายเป็นปริซึมสามเหลี่ยม แสดงว่าตรงนี้ความยาวก็คือ 15 เห็นไหมคะ นะ แล้วใส่ลงไปในทรงกระบอก เอาตัวเนี้ยใส่ลงไปในทรงกระบอก พี่จะวาดทรงกระบอกเป็นสีแดงนะ ใส่ลงไปในทรงกระบอกเนี่ยค่ะ ยาว ซึ่งมีความยาวมากกว่ากระจก 2.5 เดิม 15 ความยาวของมันเนี่ยเดิมคือ 15 ต่อไปอีก ยาวกว่า 2.5 แสดงว่าต่อไปอีก 2.5 ถึงจะเป็นทรงกระบอก โอเคไหมคะ เนี่ยค่ะ มันอยู่ในทรงกระบอก เห็นไหมตรงนี้นะ เดิมปริซึมยาว 15 ทรงกระบอกยาวกว่าปริซึมที่เอาใส่เข้าไป 2.5 ดังนั้นทรงกระบอกจะมีความยาวรวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ 17.5 นั่นเอง มองออกไหมมองออกไหม 17.5 นะ แล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางปากกระบอก เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือตรงนี้ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางคือ 5 คือ 5 เซนติเมตร พี่หารัศมีเลยนะ เพราะฉะนั้นรัศมีคือเท่าไหร่ รัศมีคือหาร 2 หาร 2 ก็คือ 5 ส่วน 2 2.5 รัศมีคือ 2.5 นะคะ เราไปหาอะไรก่อน หาพื้นที่ผิวด้านข้างของทรงกระบอกค่ะ เพราะเขาถามว่ากระดาษจะเอากระดาษมาห่อ จะเอากระดาษมาห่อด้านข้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 2 พาย r กำลัง 2 บวก 2 พาย rh ตรงนี้ใช้ไหม เขาไม่ได้บอกว่าห่อหัวท้าย เขาบอกแค่ห่อด้านข้าง เพราะนี้ตรงนี้ไม่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นกระดาษห่อ จะใช้แค่2 พาย rh เนาะ แทนค่าลงไปเลยค่ะ 2 คูณ 3.14 คูณ r คือ 2.5 คูณ ความสูงคือเท่าไหร่คะ ความสูงคือ 17.5 เสร็จแล้วก็ไปตั้งคูณข้างนอก หรือว่าจะไปใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะคะ คำตอบจะออกมาอยู่ที่ 274.75 274.75 ตารางเซนติเมตร แต่ทีนี้ในโจทย์เนี่ยบอกว่ามีกระดาษแค่ 270 มีกระดาษแค่ 270 ตารางเซนติเมตร พอไหมคะ เราต้องใช้จริงๆคือ 274.75 แต่มีกระดาษแค่ 270 เพราะนั้นคำตอบของเราก็คือ มีกระดาษ ไม่ เพียงพอ สำหรับการแปะ นะคะ เสร็จค่ะ ข้อที่ 3